War Legacy กันอีกแล้ว part 3แล้วเอ้า ลงคลิปเช้าหน่อย มาตื่นเช้าหรือตื่นเช้าวันนี้ไม่ มาเปิดประเดิมด้วยการเปิดกล่อง เห็นไหมครับ กล่องยังไม่เสร็จเลย มา เล่นต่อครับเล่นต่อ ไม่อ่านขี้เกียจ เอ้ยลืมบอกเลยนะครับ ผม คิดว่าอัดแล้วไง แล้วไปดูในนั้นอะ จะลงใช่ปะมันไม่มีครับมันไม่มี ผมเลยเล่นเปล่าๆไปเลยเล่นไปทำไมไม่รู้พูดโคตรเยอะเลยตอนนั้นนะครับ เมื่อกี้ EP แรกมีคุณน้องNICEMOZAGA นะครับ โอ้NICEMOZAGA มาบอกว่าผมอะมีอุปกรณ์เยอะครับก็ธรรมดาครับคนมันเทพอะคนมันเทพเนาะใช่ไหมใช่ไหมทุกคนผมอะมันเทพ แห่งอะไรก็ไม่รู้แหละ ผมอะของมันโคตรเทพ นะครับโคตรเทพบอกเลย เนี่ยดูดิผมยังมี skin เนี่ย เป็นไง จะตายว่ะ ผมก็กลัว ว่าไงพวก ยืนประจันหน้า เข้ามาใส่หมดอะมาดิเข้ามา เนี่ยเดินแบบเนี้ยเดินแบบเนี้ยรอ ถ้าวิ่งมาเมื่อไหร่ <laughs> ปลาหอกอะครับก็มาดิปลาหอกอะ วิ่งเข้ามาดิ อ๋อแม่งวิ่งเข้ามาจริงวิ่งเข้ามาเอ้ยอ่อน เอ้ยโอ้ย นี่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ตรงทับซอฟต์หวานนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวมากเลยกลัวมากเลย กลัวมากเลยนะครับเนี่ย นี่เนี่ยม่วง มาดิ โอ้ยมันเข้ามาจริง มาปลาหอกปัง400ไปเข้าไปแทงเข้าไปแทง เข้าไปแทงเข้าไปแทงแล้วเข้าไปแทง โอ้ยเราต้องแทงจากด้านหลังเราจะแทงจากด้านหลัง อ้าว ตายหมดแล้วครับ อุ้ยวันนี้ผ่านไวเนาะ ผ่านไวมาก ไป Magic Kill วันนี้ไวนะครับวันนี้ไววันนี้ไว วันนี้เล่น2อันเลย ดีๆ ต้องรอดูอีกนะครับบ่ายโมงอะประมาณบ่ายโมงหรือเปล่า มันใกล้บ่ายโมงแล้ว 2:20เดี๋ยวค่อยลงคลิปอีกนะครับนะ เอาจะ
เนี้ยมอง
แป๊บนึงครับ
อ่ะไป
เข้ามาทำไม กำลังอัดคลิป
เฮ้ยเนี่ยไฟอย่างเงี้ยระวังไฟดูดนะต้องให้มันชิดแบบนี้นะ
รู้แล้ว อัดคลิปอยู่ ไป ขอแป๊บนึงครับ ต้องไปปิดประตูก่อนไปปิดประตูก่อนแป๊บนึง ปิดประตู มาแล้วครับ สกิบิดีดอมดอมดอมยูเช็ด
Attack.
เราต้องบุกก่อน
Defend. Attack. Defend.
อุ้ย
Attack.
เจ็บจี๊ด เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเออจัดการมัน ไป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 ตีแค่นี้อย่าตีเยอะอย่าตีเยอะ มันไส้ นั่นไงไม่น่าหมันไส้เลย ไม่น่าหมันไส้เลยครับ โกกำลังเสิร์ฟอ้าว มันมาแล้ว ตาย รอดแล้วครับ เอา มันไงมันมาแล้วเราก็ต้องลุย เดี๋ยวต้องพานี่ไปเติมหอกต้องพาไอ้นี่ไปเติมหอกก่อนครับ
Man the fort.
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อเติมหอกแล้วเติมหอกแล้วตอนนี้เติมหอกแล้ว ว้าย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 โอ้ เละตุ้มเป๊ะปู มาดิมา ตายตายตาย เออไปตีบ้านเราต้องตีบ้าน ปาหอก ตีบ้านตีบ้านแล้วตีบ้าน เฮ้ยมันเก็บเลย มันเต็มแล้วครับเต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้ว ขอไปบ่ายท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็จบละจบละ เดี๋ยวค่อยต่อ เดี๋ยวค่อยต่อนะครับ บ๊ายบายจุ๊บถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ เดี๋ยวผมบอกชื่อให้ Stick War Legacy นะครับ ตอนนี้มีภาค3แล้วแหละ ภาค3หรือภาค2ก็ไม่รู้นะ เออน่ะ ไปเล่นคือไปเล่นดีกว่านะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ